สวัสดีครับจาก Excel Wizard นะครับ หรือจริงๆต้องออกเสียงว่า Excel Wizard
Excel Wizard.
ตามอาจารย์ไมค์แห่ง Excel Wizard ในคลิปนี้เราก็จะมาชำแหละฟังก์ชัน Datedif นะครับ Datedif ก็แปลว่าความต่างของวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว syntax ของเขานะครับ ซึ่งตัว Datedif เนี่ยมันต้องการตัว start date วันเริ่ม end date วันสิ้นสุด แล้วก็ unit นะฮะซึ่ง unit เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 6 แบบ ก็คือจะเป็นพวกปีเดือนวันทั้งหลายเอามาผสมกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว Datedif เนี่ยมันคำนวณแบบวันชนวัน เพราะฉะนั้นเลขวันที่เริ่มต้นเนี่ยจะต้องมากกว่าเลขวันที่สิ้นสุด เขาถึงจะนับเป็นเต็มรอบนะครับ เดี๋ยวจะมาขยายความอีกทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว unit เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันก่อนจากการพิมพ์คำสั่งตัวฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ ก็คือพิมพ์เท่ากับ date นะครับ จะเห็นว่ามันมีขึ้นมาว่า date date value edate นะครับ ไม่มีคำว่า Datedif เลยนะครับ ถ้าจะใช้ Datedif เนี่ยเราต้องพิมพ์เข้าไปเองว่า dif แล้วก็เปิดวงเล็บ มันถึงจะมีขึ้นตัวนี้มาให้นะฮะเราลองใส่ตัวดูก่อนนะครับ อย่างเช่นเป็นวันเริ่ม A 14 B 14ละกัน แล้วก็หน่วยเอาเป็น D ละกันนะครับ ตัว unit เนี่ยต้องเป็น text นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์เนี่ยต้องอยู่ใน double quote แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่กด control enter ก็จะได้เลข9มาแบบนี้ ทีนี้ทำไมมันไม่มีตัว tooltip อะไรขึ้นมาให้นะครับ เราลองกดเข้าไปดูใน help แบบนี้ก็ได้นะฮะเขาก็จะมีคำอธิบายว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าที่อยากจะให้ดูก็คือตรงนี้นะครับMicrosoft เขาไม่แนะนำให้ใช้ตัว MD เนื่องจากมันมี limitation บางอย่างอยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็น known issue ก็คือเป็นปัญหาที่รู้กันอยู่แล้วนะฮะ แต่แก้ไม่ได้นะครับ ก็เลยเขาเลยถอดฟังก์ชันนี้ออกมา แต่ว่ายังถอดไม่หมดก็คือยังเหลือไว้ให้เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งก็ดี เพราะว่าตัว Datedif เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายสะดวกนะครับทีนี้เราลองมาดูการใช้งานของ ตั้งแต่ตัวนี้นะครับ เราเริ่มด้วย Datedif นะครับ วันเริ่มวันสิ้นสุด แล้วก็ตัวหน่วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยขึ้นเป็น num เพราะว่าปกติแล้ววันเริ่มเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าวันสิ้นสุด แต่ว่านี่เราเริ่ม 1 Jan แล้วไปสิ้นสุด 30 DEC ของปีที่แล้วมันก็เลยขึ้นแบบนี้ครับ เป็น num แล้วก็ตัว y เนี่ยก็คือจำนวนปีแบบเต็มปีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเต็มปีจริงๆ อย่างเช่น 1 Jan จนถึง 1 Jan ปีถัดไปมันถึงจะขึ้นเป็น 1 นะครับ ส่วน ym เนี่ยก็คือจำนวนเดือนนั่นเอง แต่มันไม่สนปี เพราะฉะนั้นเมื่อมันรันไปครบ 12 เดือนเนี่ยมันจะเริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับ ส่วนถ้าเป็น m เฉยๆเนี่ยก็คือจำนวนเดือนนั่นเอง ซึ่งแบบนี้มันก็เหมาะกับการเอาไปใช้พวกคำนวณพวกรายเดือนทั้งหลาย ค่าเช่ารายเดือนอะไรพวกนี้นะครับ นับเดือนว่ามันมีกี่เดือนแล้ว ต่อมาจะเป็นพวกวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากขวาไปซ้ายแล้วกัน ก็คือเริ่มจากตัว D ก่อน แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการนับจำนวนวัน ซึ่งการใช้สูตรแบบนี้เราเอามาลบกันตรงๆก็ได้ ก็คือวันสิ้นสุดลบวันเริ่มนะครับ มันก็จะได้ค่าเท่ากันหมดเลย ถ้าเราลองเลื่อนสกอร์ลงไปดูเนี่ย เลขไม่ต่างกันเลยนะครับ จนถึงค่าสุดท้ายเนี่ยเท่ากัน ฉะนั้นตัว D เฉยๆเนี่ย ถ้าใช้จริงๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็น end date ลบ start date ดีกว่านะครับ นี่ผมก็จะปิดไป ต่อมาเป็นตัว YD ก็คือจำนวนวันแบบไม่สนปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อมันครบ 365 วันแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มนับศูนย์ใหม่นะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็คือ 364 ละ พอมันครบปีก็คือตั้งแต่วัน 1 Jan ถึง 1 Jan ปีถัดไปเนี่ย มันก็เริ่มเป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ถ้าเรามาสังเกตตรง year นั้นเหมือนกันนะครับ มันก็เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ครบปีนะครับ ขาดอีก 1 วัน แล้วก็ตัวนี้ครบละ ส่วนถ้าเป็น YM เนี่ย เมื่อครบ 12 เดือนปุ๊บ มันก็จะเริ่มที่ศูนย์ใหม่ ถ้าเป็น M เฉยๆ ก็จะนับไปเรื่อยๆ 11 12 13 นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้าปัญหาของเราก็คือตัว MD นั่นเองนะฮะ อย่างถ้ายังจำกันได้นะครับ Datedif คำนวณแบบวันชนวันนะครับ เลขวันเริ่มจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับเลขวันที่สิ้นสุด มันถึงจะนับเต็มรอบ เดี๋ยวเราลองไปดูเดือนที่มันมีปัญหานะฮะ ก็คือตัวเดือน 2 นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูตรงวันที่ 1 เดือน 3 กับ 1 เดือน 1 เนี่ยก็คือ 2 เดือนเต็มๆพอดีเหมือนกัน มันเริ่มวันเดียวกันจบวันเดียวกันก็คือนับแบบนี้ ซึ่งมันก็ดูเข้าท่าดีนะครับ มี 59 วันก็ก้อมแก้มได้ว่า 1 เดือน2 เดือนนะครับ แล้วก็อันนี้เริ่มนับเป็น 0 แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วันเริ่มต้นเนี่ยเรามากกว่า 30 ก็คืออย่างเช่น 30 หรือ 31 แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะส่งผลทำให้ เลขอาจมีการติดลบได้นะครับ ตะกี้เนี้ยมัน 29 วันเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี้มันนับเป็นติดลบเพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นการคำนวณแบบวันชนวัน เพราะฉะนั้นตัว 31 เนี่ยเราเริ่มที่ 31 มันก็จะหวังว่าจำนวนวันเนี่ยมันจะต้องมี 31 วันถึงจะครบ 1 เดือน ทีนี้พอเป็นเดือนกุมภาเนี่ยมันมีแค่ 28 วันนะครับ มันก็เลยคิดว่าเป็น 1 เดือนแล้วลบไปอีก 2 วันนั่นเอง ก็คือ 30 ลบ 2 มันก็คือได้ 28 นั่นเอง ประมาณคล้ายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้ตัว Microsoft เขาถอดตัวนี้ออกจากการเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ แต่เรายังแอบใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูจุดประสงค์ในการใช้งานว่าเวลาเราใช้งานการนับแบบนี้จริงๆเราต้องยอมรับอยู่แล้วว่าเวลาที่เรานับเศษเหลือจากเดือนเนี่ยยังไงมันจะไม่เท่ากันหมดหรอก เพราะอย่างเช่นเดือนกุมภาเนี่ยมันมี 28 วันนะครับ 29 วันเนี่ยเราจะนับเป็น 1 เดือน หรือ 1 เดือนกับอีก 1 วัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเดือนที่เราจะเอามาอ้างอิงเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีถูกผิดอะไรหรอกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้เลข-2มันก็เป็นเลขที่ดูไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของผมเนี่ยก็จะมีการใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นฟังก์ชันสั้นๆ ก็คือรวมกันไม่เท่าไหร่แบบเนี้ยตรง mdfix เนี่ยผมก็จะแก้ให้ตัววันที่เนี่ยมันไม่เป็นติดลบแล้ว แต่มันอันนี้มันจะเริ่มที่0แทนขึ้นอยู่กับว่าเดือนไหนนะครับ ถ้าเกิดเดือนก่อนหน้านี้มันมี 31 วันเนี่ยพอครบเดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มที่0นะครับ แต่ว่าถ้าเดือนไหนมันมีแค่ 30 วันเนี่ยครบเดือนมันเริ่มที่ 1 แทน ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจใครนักนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา อันนี้ยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเวลาเราขึ้นเดือนใหม่เนี่ยมันเริ่มที่0เลยนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างเช่นแบบนี้นะครับ 00 อันนี้ก็เอาไปใช้งานแทนได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากใช้ฟังก์ชัน Datedif มันมีฟังก์ชันอะไรมาแทนได้ไหม ก็มีนะครับ ฟังก์ชันที่เอามาแทนก็คือเป็นฟังก์ชัน Yearfrac นั่นเองเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัว Yearfrac เนี่ยมันจะเป็นการคำนวณความต่างของวันเหมือนกัน แต่ว่าในหน่วยของปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรา ใช้ตัวเนี้ย ตัว Yearfrac แล้วเอาแต่มาแต่จำนวนเต็มเนี่ยเราก็ได้ความต่างของปีนั่นเองนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องการจำนวนเดือนนะครับ เราก็เอาไปคูณ 12 เราก็จะได้จำนวนเดือนออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าค่ามันก็จะเหมือนกับตัว m นะครับ ในส่วนของ Datedif นั่นเอง ก็อันนี้ก็พอจะเอาไปใช้แทนได้ แล้วก็ถ้าเป็นตัว ym ก็คือ เราจากจะคำนวณเดือนโดยที่ไม่สนปีนะครับ ตัวนี้เราก็แค่เอาตัว mod มาตัดเศษที่เกินจาก 12 ออกนะครับ เพราะฉะนั้น เวลามันเกิน 12 ปุ๊บ มันก็จะเริ่มเป็น0ใหม่แทนแบบนี้นะครับ ส่วนตัววันเนี่ยก็จะเอาเศษเหลือจากตะกี้เนี่ยมาคูณด้วย 30 ก็คือเป็นการเฉลี่ย เราคิดว่า เดือนหนึ่งมี 30 วันนั่นเอง เพราะนั้นค่ามันก็จะอาจจะ diff อยู่กับตัว Datedif อยู่นิดหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธี แล้วก็ ตัวของ Yearfrac เนี่ยมันจะมีการปัด วันที่ที่มากกว่า 31 ลงด้วย เพราะฉะนั้น 31 Jan กับ 30 Jan เนี่ยมันถือว่าเป็นวันเดียวกันนะครับ มันก็เลยได้ศูนย์แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ไข คร่าวๆ ทีนี้การเอาไปใช้งานเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการนับอายุงาน เราก็จะเห็นสูตรว่าเขาจะใช้เป็น y แล้วก็ ym มาคู่กับ my เพื่อ หาปีเดือนและวัน ส่วนตัว m เนี่ยก็อาจจะเอาไปใช้พวกคำนวณพวกรายเดือนทั้งหลายนับจำนวนเดือนนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราใช้ Yearfrac แทนก็ได้ แต่ก็จะมีความต่างอยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้ต้องอยู่ที่การเอาไปใช้อีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูการเอาไปใช้กันนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย Yearfrac เดี๋ยวเราจะเขียนสูตรไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็เริ่มจากตัว Datedif ก่อน Datedif นะครับ แล้วก็วันเริ่มก็คือตัวนี้ คอมมาวันสุดตัวนี้ แล้วก็ ผลต่างก็คือ year นั่นเอง นี่ก็คือจำนวนปีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลากมาให้คุม แล้วเราก็จะกด F2 Control Enter เพื่อ Copy สูตรนะฮะ ตัวล่างสุดได้นำเพราะว่า ตัววันเริ่มเนี่ยมันมากกว่าวันสิ้นสุดนะครับ ทีนี้อยากได้คำว่าปีด้วยเราก็ใช้ตัว ampersand ก็คือตัว and นั่นเอง แล้วก็ขึ้นด้วยตัว double quote แล้วก็พิมพ์ว่าปี เว้นวรรคด้วย เพราะว่าเราต้องการต่อด้วยเดือนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆทำไปทีละ step Control Enter นะครับ ต่อมาต้องการจำนวนเดือนนะครับ อันนี้เรา copy ไปใช้ต่อได้นะครับ ก็ and ต่อ แล้วก็อันนี้ ym ก็คือจำนวนเดือนที่ไม่สนปีนั่นเอง แล้วก็ and ต่อด้วยวรรค double quote วรรคแล้วก็เดือนนะครับ แล้วก็วรรคด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้จำนวนเดือนด้วย ต่อมาก็เป็นวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ทำเหมือนเดิม and แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้เป็นจำนวนวันที่ไม่สนเดือนก็คือ md นั่นเอง แล้วก็ and ด้วยวันนะครับ นี่เสร็จแล้วแค่นี้ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันมีจุดบอดอยู่ถ้าเราเริ่มวันที่ 31 แล้วก็ไปสิ้นสุดที่วันที่ 1 เนี่ยมันจะมีวันติดลบ แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้เหมือนกันวันที่ 5 เนี่ยมันควรจะนับเป็น 5 หรือเปล่านะฮะ ถ้าใช้สูตรแบบนี้มันก็จะมีคำนวณผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแก้ทีหลังนะครับ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือเวลาที่มันเป็น 4 ปี 0 เดือน 0 วันแบบนี้ เราอยากให้มันโชว์แค่ 4 ปี อันที่เป็น 0 เนี่ยไม่โชว์ได้ไหมนะครับ ก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวเราทำกันนะครับ เดี๋ยว copy สูตรเดิมกลับมาใช้ก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้เรา Ctrl V แล้วก็เหมือนเดิมเราลากให้ครบ แล้วก็กด F2 Control Enter เพื่อ copy สูตรนะครับ ทีนี้เรามาลองดูวิธีแบบบ้านๆก่อนนะครับ ถ้าไม่เอาเราก็ใช้ if แทน เพราะนั้นก็เป็น if แล้วก็ถ้าตัวเนี้ยมันมีค่าเท่ากับ 0 0 ก็คือ false ใน if นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็น true เนี่ยเราก็จะให้มันได้ค่าเดิมที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น false ก็ให้เป็นค่าว่างๆ แบบนี้ นี่ก็คือการใช้งานนะครับ จะเห็นว่าตัวที่เป็น 0 ปีเนี่ยมันก็หายไปละ ต่อมาของเดือน อันนี้เราก็ต้องทำ if ไปทุกอันนะครับ if ตัวนี้ ถ้าตัวนี้มีเลข ก็ให้เป็นค่าเดิม ถ้าไม่มีเลข ก็ให้เป็นว่างๆ เช่นเดียวกับวัน if เหมือนกัน Copy มาแล้วก็ comma มีสูตร 2 บรรทัดแล้วนะครับ ปิดวงเล็บแบบนี้ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ 0 วัน เดี๋ยว 0 วันยังอยู่ อ๋อ เพราะว่าตรงนี้เราต้องเป็น MD นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแก้สูตรนิดหนึ่ง MD ปึ๊บ Control Enter ซึ่งจะเห็นว่าสูตรแบบนี้เวลาใช้ if เนี่ย มันค่อนข้างจะยาวนะฮะเราต้องคำนวณ if ก่อน แล้วค่อยมาคำนวณตัวนี้อีกนะครับ ทั้งหมด 6 รอบ ทีนี้ถ้าเราจะทำแบบ Excel Wizard ทำยังไงนะครับ เราลองมาดูสูตรตรงนี้นะครับ สูตรนี้ก็เราจะใช้เป็นสูตรฟังก์ชัน text นั่นเอง text ซึ่งเรามีคัสตัวค่าอยู่แล้วก็คือตัวนี้เราสามารถ custom format ให้มันโชว์ค่าที่เป็นบวกลบศูนย์ได้ ฉะนั้นถ้าค่ามันเป็นบวกเนี่ย ก็ให้โชว์ตัวเลขของมันก็คือเลข0แล้วก็ตามด้วยคำว่าปี แต่ว่าตัวปีเนี่ยมันเป็นอักษรต้องห้ามนะครับ ตัวปอปลาเพราะนั้นเราต้องใส่ backslash กันไว้ด้วย ต่อมาถ้ามันเป็นเลขติดลบหรือเลข0ก็ให้มันแสดงว่างๆไปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จบแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขอปิดวงเล็บตัว text แล้วก็ enter นะครับเราลอง copy มาให้หมด enter นะฮะ ทีนี้จะเห็นว่าตัวปีก็หายไปเหมือนกัน ทีนี้เดือนก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ text แล้วก็ถ้ามันเป็นค่าบวกก็ให้มันเป็นโชว์เลข0แล้วก็เดือนด้วย แต่ว่าตัวดอเด็กเนี่ยอักษรต้องห้าม แล้วก็นอนหนูอักษรต้องห้ามเหมือนกัน ถ้ามันเป็นค่าติดลบหรือ0ก็ให้มันว่างๆไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม text เดี๋ยววงเล็บปิดก่อน แล้วก็ comma ตัว custom format ก็เป็น 0 เหมือนเดิม แล้วก็ตัววอแหวนมันจะมาเป็นอักษรต้องห้ามเหมือนกันเป็น แล้วก็นอนหนูเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็ตัวหลังก็ใส่ตัว semicolon ไป2ทีก็ปิดอ้าวผิดตรงไหนนะ value นะครับ อ๋อ ตัวนี้เราลืมปิดวงเล็บนั่นเองนะครับ ปิดวงเล็บด้วยตรงไหนอีกนะ เอาใหม่นี่ครับ วิธีการไล่สูตรก็คือ เรามาดูตรงนี้ อ๋อ ตัวนี้เราไม่ได้ใส่ตัว double quote ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะถูกแล้วนะ Ctrl Enter นั่นเอง ก็จะเห็นว่าสูตรทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสั้นกว่ากันเยอะเลย ถ้าเราลองมาเช็คเล่น formulate text นะครับ formula text ต้องปิดวงเล็บด้วย นี่สั้นกว่าประมาณ 50 ตัวได้นะครับทำงานได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของวันที่ติดลบนะครับ ว่าเราจะแก้ไขมันยังไงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาตัว end date ลบ start date ก่อนนะครับ ก็เป็นเท่ากับ b8 ลบด้วย a8 นะครับ กด Ctrl Enter แล้วก็นี่เรากดตัว Shift down ลงมา แล้วกด F2 Ctrl Enter นะครับ นี่เพื่อ copy สูตรมา ทีเนี้ยถ้าเราจะมองว่าเดือนมกราคมมี 31 วันเนี่ย นั้นเต็มเดือนคือ 31 วัน ลบไป 2 วันได้ 29 มันก็พอจะก้อมแก้มใช้งานได้นะครับ แต่เลขติดลบมันก็ดูไม่ค่อยดีนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองแก้ไขมันด้วยตัว fix 1 แล้วกัน โดยที่เราจะเอาสูตร fix เนี่ยมาแทนที่ในส่วนของตัว md นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ sheet Datedif นะครับ แล้วก็ลองขยายตัวนี้ดูนะครับตะกี้เนี่ยเราอยู่ที่ row 10นั้นเดี๋ยวเรา copy ตัว md fix ของ row 10 มา เราจะได้ไม่ต้องแก้สูตรนะครับ Ctrl C กลับมาตรงนี้ก็แทนที่ด้วย Ctrl V นะครับ แล้วก็กด Ctrl Enter นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน แทนตัว md ด้วย Ctrl V นะครับ Ctrl Enter กันแล้วปี้สูตรลงมานะฮะ ตอนนี้มันก็จะคิดว่าเป็น 1 เดือนกับอีก 1 วันนะครับ หรือถ้าเราอยากจะให้มันเริ่มเดือนใหม่ด้วย 0 วันเลยเนี่ย ก็ต้องเป็น fix 2นะครับ อันนี้ row 12 เราก็จะไป copy สูตร ส่วนที่เป็น row 12 ออกมานะครับ นี่เลือกให้หมด Ctrl C แล้วก็ Escape กลับมาตรงนี้ก็แทนที่ Ctrl V Ctrl Enter นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เลือกตัว value แล้วก็ Ctrl V Ctrl Enter ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ไขสูตรนะมันก็จะนับเป็น 1 เดือนพอดีกับ 1 เดือนกับอีก 4 วันนะฮะ ก็แล้วแต่จะคิดนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชัน Datedif นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครทำตามไม่ทันหรือว่าต้องการเช็คสูตรเนี่ย เราก็มีตัวชีตที่เป็น finish ให้ดูด้วยนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบสูตรกันได้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีฟังก์ชัน Yearfrac ซึ่งใช้งานได้ใกล้เคียงกับตัว Datedif นะครับ วันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ แล้วก็เรายังมีช่องทางติดต่อกันอีก 2 ช่องทาง นั่นก็คือตัว Facebook Fanpage Excel Wizard นะครับ ก็จะมีตัวเทคนิคแปลกๆ แบบนี้แหละ รูปแบบอื่นนะครับ แล้วก็วันดีคืนดีก็อาจจะมีเป็นไลฟ์เทคนิคแปลกๆ แบบนี้ด้วยนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือตัว Facebook Group นะครับ Excel Superfan แฟนพันธุ์แท้ Excel นะครับ กลุ่มนี้ก็เข้าไปสอบถามพูดคุยทุกๆอย่างเกี่ยวกับ Excel ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ